สวัสดีครับ เจอกันกับ Aomsin for fun variety นะครับ คลิปนี้มารีวิวหลังการใช้งานนะครับ หลังการใช้งานโทรศัพท์มือถือ นะครับ ยี่ห้อ Infinix นะครับ รุ่น Hot สิบ เนาะ Hot สิบ Infinix Hot สิบ เนาะก็ มีหลายๆช่องนะครับ หลายๆนักรีวิวหลายๆท่านรีวิวไปแล้วแหละนะครับ เพราะโทรศัพท์รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับ รุ่นนี้เนาะ เปิดตัวไปตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ เดือนนี้ก็เดือนธันวาคมนะครับ ก็ เราอาจจะมาล่าช้า แต่ว่าเรามาเพราะว่าเราใช้จริงๆนะครับนะ Aomsin for fun and variety ใช้จริงๆ คนที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้คือ Aomsin นะครับนะ <laughs> ซื้อมาให้ Aomsin นะครับ ใช้มาแล้วอาทิตย์หนึ่งนะครับ ใช้มาแล้วอาทิตย์หนึ่งเนาะ ก็จะมารีวิวหลังหลังการใช้งานนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งในในกล่องนี้ก็จะมีตัวโทรศัพท์นะครับ ตัว เคสนะครับ เป็นเคสซิลิโคนนะครับ ใสแล้วก็ฟิล์ม ฟิล์มติดเองนะครับนะ อาจจะติดไม่เนียนเหมือนมืออาชีพเนาะ ก็ยังมีฟองอากาศอยู่ มันมีฝุ่นนะครับ ติดอยู่หน้าจอนะครับ พอติดเข้าไปก็เลย นี่แหละ <laughs> คือผมไม่เช็ดนะ แกะกล่องปุ๊บติดปั๊บเลยนะ ไม่ได้เช็ดหน้าจอก่อน ก็จะเลย ไม่ใช่กล้องหรือเลนส์นะครับนะ เป็นฝุ่นละอองนะครับ เป็นฟองอากาศอยู่ตรงนี้นะ คือถ้าเป็นไปได้นะครับ ท่านใด อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ผมสั่งมาจาก Lazada ในราคา หนึ่งพัน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ฟรีค่าส่ง สั่งในช่วงโปรโมชั่น สิบสอง สิบสองอะเนาะนะก็ลดไปประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จากราคาเต็มมัน สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ และปัจจุบันนะครับ และปัจจุบันตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่ Lazada นะครับ และก็ Shopee ด้วยนะ ก็จะมี หลายร้านค้านะครับ หลายร้านค้า ที่ทำโปรโมชั่นแตกต่างกันไป ก็เข้าไป search หาดูในทั้งสองแอปนะครับ หรือช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไปซื้อหน้าร้านนะครับ เขาจะติดฟิล์มให้นะครับ แต่เราซื้อจากร้านบน Lazada เลยต้องทำการติดตัวเองนะครับ มา ก็จะได้แบบนี้แหละทำไมที่มาที่ไปทำไมถึงได้ติดเองนะครับนะ <laughs> มาย้ำที่ สเปคก่อนเนาะ สเปคก่อนค่อนข้างจะแรงอยู่นะ Memory นะครับ หกสิบสี่ นี่คือ ROM นะ ROM หกสิบสี่ กิกะไบต์แล้วก็แรมสี่ จิกนะครับนะ จี พี เอส Wi-Fi Bluetooth นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมนะครับ Android สิบ นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะ ส่วนกล้องนี่ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ แปด ล้านนะครับ แปด ล้านพิกเซลนะ อ๋อ Dual Flash ด้วยแฟลชคู่เนาะใช่มีกล้องหน้าแฟลชคู่เนี่ย นะครับถ้าเปิดกล้องเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลย ถ้าจะเปิดกล้องหน้าจะมีแฟลชคู่ขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับนะ นี่ กล้องหน้าแฟลชคู่นะครับนะ ส่วนกล้องหลัง แฟลชตัวเดียวนะครับ เดี๋ยว พอมาถึงเรื่องกล้องแล้วพูดเรื่องกล้องหน่อย วิธีการถ่ายภาพนะครับกล้องของโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับยี่ห้อนี้ รุ่นนี้นะครับ Hot สิบ เนี่ย ไม่มีโหมดปกตินะครับโหมด Beauty อย่างเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครถ่ายก็สวยก็หล่อนะครับ <laughs> ไม่มีโหมดในตัวเครื่องโหมดปกติในตัวเครื่องเป็นโหมด Beauty เลยนะครับพื้นฐานเลย มาดูข้อมูลต่อมานะครับนะ กล้องหลังนี่สิบหกล้านพิกเซลนะครับมีทั้งหมดสี่ สี่ตัวนะครับนะกล้องสี่ตัวก็จะมี สิบหกล้านสองล้าน สองตัวนะครับแล้วก็ เอ ไอ Lens นะครับ เอ ไอ Lens หนึ่งตัวเนาะ ตามนี้นะครับเนี่ย ผมอาจจะไม่ เอ ไอ Q Camera Q at นะผมอ่านไม่ออกนะ <laughs> Flat Light นะอันนี้ตัว Q ตัว U A D คิดนะ ไม่รู้อ่านว่ายังไงนะครับ เป็นระบบปฏิบัติการ Oreo จี เจ็ดสิบ นะครับ เชื่อมต่อด้วย สามจี สี่จี สอง สี่จี สามจี แล้วก็ สองจี นะครับ นะ อันนี้น่าจะเป็นขนาดนะครับตัวเครื่อง หนึ่ง หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง คูณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก คูณ แปดจุดแปด มิลลิ มิลลิเมตรนะครับความหนา แปดจุดแปด นะครับ น่าจะเป็นความสูงนะครับความสูงความหนานั่นแหละนะครับ แปดจุดแปด ความกว้างนะครับอันนี้ความยาวสิความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดหนึ่ง แล้วก็ความกว้าง เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก นะครับ ใหญ่มากหน้าจอ หกจุดเจ็ด เลยนะครับนะ หน้าจอ หกจุดเจ็ด นะครับเซ็นเซอร์ เป็นระบบเซ็นเซอร์ใบหน้าแล้วก็นิ้วมือนะครับนะ นี่หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นะครับใหญ่มากใหญ่กว่าเครื่องที่ผมกำลังถ่ายใช้ถ่ายวิดีโออยู่ตรงนี้ <laughs> นะครับ โอเค มาตรวจสอบข้อมูลเช็ค หน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้นะครับใช้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ Aomsin เป็นคนใช้เพราะฉะนั้น นี่ ดูกล้องก่อนนะครับดูกล้องผ่าน โอเค สวยใสนะครับนะ สวยใสมากเลย นะไม่รู้ว่าผ่าน เมื่ออัปโหลดขึ้น YouTube แล้วจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นโหมด เอ ไอ Cam นะครับนะมาโหมดวิดีโอนะครับ โหมดวิดีโอเนี่ย ปรับคุณภาพได้ สาม ระดับนะครับ คือ สอง สอง เค อ่าแล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับนะ ละเอียดมากนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือหน้าจอ เอ่อเวลาดูหนังหรือดู YouTube นะครับนะ ไม่ไม่ใช่ข้อเสียหรอกนะครับ ไม่ใช่ข้อเสีย มัน ภาพอาจจะไม่คมชัดนะครับ ภาพไม่คมชัดนะครับ ความละเอียดสีของหน้าจอเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ละเอียดขนาด สิบหก ล้านนะครับ สิบหก ล้านพิกเซลเนาะ การแสดงสีนะครับนะ แต่ก็ดูได้นะครับ ดูได้ ราคา สามพัน เอาเอาราคาตรงๆตอนนี้เลยนะ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ราคาที่ผมซื้อมา สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ย สเปคขนาดนี้โอเคมากเลยนะครับ ใช้ดีนะครับ ลื่นปื๊ด บอกเลยว่าลื่นมากนะ อ่ามันอาจจะเทียบกับราคาโทรศัพท์ราคาหลักหมื่นไม่ได้นะครับนะ แต่เนี่ยไม่สะดุดก็โอเคแล้วนะครับ เนี่ย ติดมือเลยนะครับนะ ติด ติดปลายนิ้วเลยนะ เนี่ย โทรศัพท์ราคาหลักพันเนี่ยนะครับ หลักไม่เกิน ห้าพัน มีไม่กี่ยี่ห้อนะครับ มีไม่กี่รุ่นที่ที่ทำอย่างนี้ได้นะครับ แถม มาดูความจำนะ ในตัวเครื่องสิว่าเขาให้มาจริงๆไหม หกสิบสี่ จิกนะครับนะ ที่เก็บข้อมูลนะครับ โอ้โห ถูกใช้ไปแล้ว นะครับ แรมนะครับ แรม สี่ จิกถูกใช้ไปแล้วนะใช้ เยอะมากเหลือใช้แค่ หนึ่งจุดห้า จิกนะครับ ส่วนพื้นที่ของรอมนะครับนะ พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ใหญ่เนี่ย พื้นที่รวม หกสิบสี่ จิกะไบต์นะครับ ใช้ไปแล้ว สี่สิบ โอ้โห Aomsin เจ็ด วันใช้ไปแล้ว สี่สิบ <laughs> นะ ทำความสะอาด ฟาบนะครับ มันก็จะมี ระบบแจ้งเตือนนะครับ เวลาข้อมูลมันเยอะเกินนะครับ นี่กลับขึ้นมาหนึ่งจิกเลยนะครับ โอ้โหนะครับ เป็นเอ่อเมล เป็นข้อมูลขยะนะครับ ก็สามารถลบได้เนาะ กำลังหาโหมดจริงๆแล้ว ตัวแอดมินเองไม่ได้ใช้นะครับนะเป็น Aomsin ที่ได้ใช้ ก็เลย
สวัสดีครับ เจอกันกับ Aomsin for Fun and Variety คลิปนี้นะครับนะ แกะกล่องแกะกล่องพร้อมกันสองกล่องเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่กล่องนะเป็นซองนะ ชิ้นนี้นะครับ รับมาตั้งแต่วันที่วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เออวันนี้วันที่ ยี่สิบสองธันวาคมนะ ชิ้นนี้นะครับซองนี้ซองพัสดุนี้รับมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ส่วนล่าสุดนี่ เพิ่งรับมาเมื่อกี้นี่ครับนะสดๆร้อนๆ
โอเคครับนี่คือคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้นะครับยังไม่อัปโหลดขึ้น YouTube เลย <laughs> นะ ไม่รู้จะได้อัพไหมนะครับ ใช้มาแล้วหนึ่งอาทิตย์ยังไม่มีปัญหานะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ให้เด็กใช้นะครับเด็กสิบสองปีนะครับเด็กอายุสิบสองปีนะคือราคาไม่แพงด้วยราคาไม่แรง ราคาไม่แพงแต่สเปคแรงมากนะครับนะ สิบหกล้านพิกเซล อาจจะเปื้อนๆหน่อยนะเป็นสีแดงนะครับเอ่อมันมีอยู่สีสีให้เลือกนะครับแต่ผมไม่มีข้อมูลในตอนนี้นะคือผมเตรียมมารีวิวเฉพาะอ่า เฉพาะหลังการใช้งานนะเนาะ หน้าจอใหญ่มากเลยนะ หกจุดเจ็ดแปด นะครับโอเค เอ่อก็หวังว่าข้อมูล การรีวิวครั้งนี้จะเป็นข้อมูลนะครับในการเลือกใช้ เอ่อเลือกตัดสินใจนะเป็นข้อมูลในการเลือกตัดสินใจในการที่จะซื้อสินค้า นั้นๆนะครับนะอย่างที่บอกไว้นะครับ Aomsin for Fun Variety เป็น เพียงช่องเล็กนะครับช่องเล็กๆรีวิวสินค้าเพื่อเป็นข้อมูลในการ ตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อสินค้านั้นๆเพื่อเพื่อสินค้าที่คุณ ท่านผู้ชมกำลังเลือกอยู่กำลังมองหาอยู่ตรงกับสินค้าที่ผมรีวิวอยู่ณ ตอนนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ที่ดีได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับเจอกันกับ Aomsin for Fun and Variety นะครับนะ วันนี้แกะกล่อง สินค้า ราคา ไม่ใช่ราคาที่แพงที่สุดเท่าที่เคยสั่งมานะครับแต่เป็นราคาแพงที่สุดใน <laughs> ในในรอบปีนี้แล้วกันนะครับนะ คือไวมากนะครับเป็นสินค้าที่สั่งในช่วง โปรโมชั่น สิบสอง สิบสอง เนาะ นะครับ สิบสอง สิบสอง สั่งไปวันที่สิบห้านะครับ สั่งไปวันที่สิบห้าไม่ใช่สิบห้าหรอกสิบสี่คืนวันที่สิบสี่ก่อนหกทุ่มอะนะครับของมา ถึงวันที่สิบหกนะครับ ตังที่จะจ่ายค่าพัสดุค่าของไม่พอนะครับ เราก็เลยเลื่อนส่งเป็นวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะครับ นะ เราสั่งในช่วงโปรโมชั่นนะครับ นี่นะ มาดูสินค้าก่อนนะ แกะกล่องครั้งนี้นะครับ นอกจาก จะรีวิวการแกะกล่องแล้วก็เอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่าสินค้าเราครบไหมนะ น่าจะรู้แล้วเนาะคืออะไรนะครับ สินค้าถึงไวมาก เขาแพ็คมาอย่างดีนะนะครับ มี กันกระแทกด้วยเนาะ กล่องซีลมาอย่างดีนะครับนะ เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ Infinix นะครับ Infinix Hot สิบ นะครับ Infinix Hot สิบ เนาะ นี่เลย หกสิบสี่ นะครับ บวก สี่ ก็คือ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็แรม สี่ จิกนะครับ จี พี เอส Wi-Fi Bluetooth นะครับ แบตเตอรี่นะครับ สองพัน ไม่ใช่สิ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ Android ใหม่ล่าสุดเลยครับ Android สิบ นะครับ เนาะ กล้อง หน้า แปด ล้าน นะครับ พร้อมแฟลชด้วยเนาะ แล้วก็กล้องหลังนี่ สี่ ตัวเลยนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ สามตัวเนาะ สิบหก ล้าน สอง ล้าน แล้วก็ สอง ล้าน แล้วก็ เอ ไอ Lens อ๋อ สี่ ตัวครับ เอ ไอ Lens มี สี่ ตัวนะครับ มีเลนส์ เอ ไอ ด้วยเนาะ เป็นกล้อง เอ ไอ นะครับ อือหือ อ่านไม่ออก มันหนักตรงนี้แหละ เซ็นเซอร์ใบหน้าด้วยครับ ระบบสแกนด้วยใบหน้าและลายนิ้วมือด้วยเนาะ มา กล่องยังไม่แกะเลยนะครับ คือทางร้านค้าเขาไม่ได้ บางทีผมเคยสั่งโทรศัพท์เนาะ สั่งโทรศัพท์แล้ว ทางร้านเขาจะ แกะกล่องแล้วก็ติดฟิล์มให้ด้วยนะครับ ผมไปอ่านรีวิวในในร้านนี้แล้วแหละ เขา ไม่ติดฟิล์มให้ลูกค้านะครับนะ <laughs> ให้ลูกค้าติดเองนะครับ โอเค ในราคา สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ จากราคาปกติเนาะ จากราคาปกตินี่ ตอนนี้เนี่ยผมไปดูแล้วราคา สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมไปดูราคาในร้านแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ เราสั่งในช่วงโปรโมชั่นนะครับ เป็น pre-order ว่างั้น มาดูนะครับ ในกล่องจะมีอะไร ครับเนาะ ไวมากนะครับ สั่งแค่วันเดียวเองนะครับ ของมาถึงอีกวันหนึ่ง ที่สั่งของ <laughs> ราคาหลักร้อยนี่ เกือบอาทิตย์ ทาทานนะครับ หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นะ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าเครื่องที่ผมกำลังใช้ถ่ายทำวิดีโออยู่นะครับนะ เป็นระบบปฏิบัติการอะไรเนี่ย Tanking Game to Net Level นะครับ เหมาะสำหรับสายเกมเนาะ แต่อาจจะไม่ใช่เกมจ๋าเนาะ อือหือนะครับ สิบหก ล้าน คิว อาร์ Camera นะครับ มีโทรศัพท์นะครับ มี มี มีโทร เครื่องโทรศัพท์ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย ข้างใน มีสายชาร์จนะครับ ลำโพงนะครับ ลำโพงอยู่ตรงนี้เนาะมีหูฟังนะครับ เป็นหูฟังแจ็ค สามจุดห้า นะครับนะ Small Talk ด้วย มีไมโครโฟนด้วย โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันรีวิวในเครื่อง ในการรีวิว อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้รีวิวแกะกล่อง แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ปลั๊ก ตรงนี้น่าจะเป็นคู่มือนะครับ การใช้งาน แล้วก็มีเข็มถอดซิมเนาะนี่ไง นี่ไง มีเคสด้วยนะครับ เป็นเคสซิลิโคนนะครับ ใสนะครับผม และอีกตัวหนึ่งก็คือ คู่มือนะครับ X Club แล้วก็ <laughs> มันก็คือนะครับ มันก็คือกันรอยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวไปดูการรีวิวตัวเครื่องกันนะครับ ในช่วงถัดไป